ตลาดรถ EV ซึมหนัก คิดแล้วถอดใจไม่ลงทุนดีกว่า แถมปลดคนอีกต่างหากสำหรับโรงงานผลิตแบตเตอรี่ชื่อดังในประเทศสวีเดนนะครับ Northvolt AB Northvolt AB นี่นะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในธุรกิจผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดยมีฐานที่ตั้งแล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเทศสวีเดนเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะผลิตให้กับค่าย Volvo หรือเปล่านะฮะแต่เป็นว่าเป็นข่าวที่ฮือฮาเพราะว่าบริษัท Northvolt AB เนี่ยนะครับออกมาประกาศตัดลดค่าใช้จ่ายหลายส่วนด้วย และเป็นการตัดลดค่าใช้จ่ายครั้งแรกตั้งแต่เริ่มดำเนินกิจการธุรกิจผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้ามาเลยครับ อย่างแรกก็คืออะไรฮะปลดพนักงาน Northvolt AB สั่งปลดพนักงานเยอะไหมใหญ่ไหมใหญ่สิครับ 20% ของจำนวนพนักงานในปัจจุบัน ถ้าก็ตกงานเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 1,600 คน นี่คือการปลดพนักงานครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับยักษ์ใหญ่ผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าสัญชาติสวีเดนเลยนะครับทีนี้การปลดพนักงาน 20% คือตกงาน 1,600 คนเนี่ยนะฮะเขาจะประกอบแผนในการปลดพนักงานเนี่ยมีอยู่ด้วยกันถึง 3 โรงงาน โอ้โหเห็นไหมถึงได้บอกว่าใหญ่ไงฮะ3โรงงานของเขาเนี่ยนะครับจะมีโรงงานที่ชื่อว่า Skellefteå อันนี้จะปลด 1,000 คนนะฮะโรงงานต่อมาก็คือโรงงานที่มีชื่อว่า Västerås จะถูกปลด 400 คน แล้วก็จะมีโรงงานผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าของเขาในสต็อกโฮล์มซึ่งเป็นเมืองหลวง อันนี้ก็จะตกงานอีก 200 คน ทั้งหมดนี่คือ 1,600 และทั้งหมดจะถูกปลดงานเริ่มไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีนี้โอ้โหปลดเร็วมากแสดงว่า 3 เดือนข้างหน้าเนี่ย 1,600 คนนี้ตกงานแน่นอนนะฮะนี่ไม่ใช่แค่เฉพาะปลดพนักงาน 1,600 คนนะครับบริษัท Northvolt AB เนี่ยยังประกาศทบทวนยกเลิกแผนการลงทุนที่จะสร้างขยายโรงงานผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าทางภาคเหนือของประเทศสวีเดนออกไปอย่างไม่มีกำหนด นอกจากจะลดค่าใช้จ่ายปลดคนที่ผลิตสายงานแบตเตอรี่ไฟฟ้าแล้วยังยกเลิกโครงการในอนาคตที่จะขยายโรงงานด้วยท่านผู้ชมเห็นสภาพไหมฮะว่าขณะนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดรถยนต์ EV นะครับสาเหตุก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ Northvolt AB เนี่ยนะครับบอกว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะเขามองเห็นและเขาค่อนข้างจะมองไปในทิศทางที่บวกพอสมควร อาจจะบอกว่าโลกสวยก็ได้นะครับว่าไอ้เจ้าความต้องการกับตลาดรถยนต์ EV เนี่ยมันน่าจะเติบโตเร็วมาก โดยเฉพาะในยุโรปก็ดีหรือว่าต่างประเทศก็ดีนี่นะครับเพราะว่าการผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้าของ Northvolt AB เนี่ยนะฮะก็แน่นอนครับผลิตให้กับบรรดาค่ายรถต่างๆ ซึ่งแน่นอนก็มีทั้งค่ายรถในยุโรปเองในอเมริกาเองส่วนจีนผมไม่แน่ใจนะครับดังนั้นการที่ก่อนหน้านี้เขาก็พยายามที่จะไปกู้เงิน 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐกว่า 170,000 ล้านบาท พยายามจะกู้เงินเลยนะฮะตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านไป และในที่สุดก็ปรากฏว่าได้ด้วย ตอนนั้นเนี่ยเขายังมองว่าตลาดน่าจะสวยนะครับมกราคมก็ได้เงินกู้มา 170,000 ล้านบาทนะครับก็เลยส่งผลว่าเป็นไงฮะพอได้เงินกู้ชุดนี้เข้ามาทั้งหนี้สินและทรัพย์สินโดยรวมของบริษัทเนี่ยนะครับก็มีอยู่ประมาณ 442,000 ล้าน และปรากฏว่าในที่สุดเนี่ยนะครับโอ้พอผ่านเข้าไตรมาสที่ 2 ตลาดรถ EV ในยุโรปซบเซาอย่างชนิดที่เหลือเชื่อ ยอดขาย EV ตกต่ำดำดิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมีเวลาจะเล่าให้ฟังในแต่ละเดือนนะครับว่ายอดขาย EV ในยุโรปเป็นยังไง ชะลอตัวหมดเลยครับนะฮะรวมไปถึงอะไรทราบไหมฮะแม้แต่แบรนด์จากทางฝั่ง อเมริกาเหนือเข้ามาทำตลาดในยุโรปเองก็ขายยากมากขึ้น เจอปัญหาจากภาวะเศรษฐกิจของยุโรปและยูโรก็มีปัญหากำลังซื้อเองก็มีปัญหา สิ่งสำคัญที่เป็นปัญหาหลักของตลาด EV ในยุโรปก็คือการขยาย station หรือ Charging Station ช้ากว่ากำหนดไปมาก เนี่ยทั้งหมดมันมารุมมาตุ้มหมดเลยนะฮะจึงส่งผลให้อยู่ดีๆนั้นตลาดรถ EV ในยุโรปนั้น ชะลอตัวอย่างมากเลยครับ และหนักไปกว่านั้นก็คือว่ากลุ่มสหภาพยุโรปนั้นได้ใช้มาตรการในการขึ้นภาษี รถ EV นำเข้าจากจีน มากกว่าอัตราปกติเดิมที่เก็บอยู่แล้ว โอ้โห เรื่องนี้ก็หนักเข้าไปอีกทำให้บรรดารถ EV ของจีนแต่ละยี่ห้อก็จะมีภาษีที่เพิ่มขึ้นจากอัตราปกติเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ 20-38% ก็แพงขึ้นอีกถูกไหมครับ ดังนั้นพอมาถึงจุดนี้เลยก็กลายเป็นว่าตอนนี้การทำธุรกิจตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่อยู่ในยุโรปเนี่ยนะครับชะลอตัวกันอย่างมาก อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการแข่งขันของรถ EV จากจีนที่เข้มข้นรุนแรงและพยายามเจาะเข้าไปในยุโรป ถึงคุณจะขึ้นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่าอะไรครับต้นทุนในการผลิตของเขามันถูกจริงนะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนแบตเตอรี่ก็ตาม ต้นทุนในแง่ของการผลิตจำนวนรถที่เยอะแยะมากมายก็ตามเนี่ยนะครับก็เลยส่งผลให้มีการแข่งขันกันอย่างชนิดที่ทำให้บริษัทผลิตแบตเตอรี่ไฟฟ้า Northvolt AB เนี่ยนะครับเลือกที่จะรักษาเงินสดและคุมต้นทุน เพราะเขาคงมองออกไปในข้างหน้าพอสมควรและชัดนะฮะว่าตลาดรถ EV ตอนนี้มันสู่ขาลงจริงๆ และการแข่งขันก็จะรุนแรงอย่างนี้ ดังนั้นตอนนี้ทำยังไงจะบริหารหนี้ที่ตัวเองของมีตรงนี้มีอยู่ ก็เลยต้องตัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ทิ้งเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ดังนั้นน่าจับตามองครับว่าตลาดรถยนต์ EV นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปทั้งทั่วโลกแล้วก็ในบ้านเรากันด้วยนะฮะ